ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วิธีสานแหครับ วันนี้ ผมจะมา แนะนำวิธีที่เราลืมใส่แขนะครับ ผมลืมใส่แขเยอะเหมือนกันครับ นี่นะครับที่ผมลืม นี่นะครับ ตรงนี้ผมใส่อยู่นะครับ เนี่ย นี่ไม่ใช่นี่รอยต่อนะครับ นี่ครับที่ผมใส่ สองตาเราใส่ครั้งหนึ่ง อันนี้ ตานี้ที่ผมลืมครับนี่ ตานี้ ปกติต้องใส่ตรงนี้นะครับนี่โอเค ผมไม่ได้ใส่ผมลืม แล้วก็มาอีก นี่ฮะ เนี่ยตรงนี้ นะครับนี่ ตรงนี้เราใส่ตรงนี้ แล้วก็มาข้างล่าง ข้างล่างผมไม่ได้ใส่นี่ลืม <laughs> บางนี้ผมใส่ มาตานี่ผมลืมอีกนี่ นี่ครับ ลืมใส่ตรงนี้ พูดง่ายๆทั้งแถบเลยนะครับเนี่ย มันเลยจะต้อง ตัดออกครับ ตัดตั้งแต่นี่มาเลยครับนี่ แต่ตานี้ มารอบนี่ มาถึงตรงนี้ เดี๋ยว เราจะ มาดูวิธีตัดนะครับ ครับนี่ก็มาดู ที่ผมลืมนะครับ เราจะต้องตัด แถวนี้ออกหมดเลยนะครับนี่ ตัดออกหมดเลยนะครับนี่ มาดูวิธีการตัดนะครับ เดี๋ยว หาย ตัดเล็บ เราตัดให้มันจำนี่เลยนะครับนี่ นี่นะครับ แล้วเราจะได้เอาปมออกได้ด้วยนะครับเพราะเราจะต้องเอาปมออก ถ้าเราไม่เอาปมออกมันจะ มองไม่สวยนะครับ แต่เราจะตัดให้โดนเชือกเส้นบนนะครับ เชือกเนี่ยจะเหนียวนิดนึง ตัดให้มันใกล้ปมที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็หลุดออกมันก็หลุดปมก็จะหลุดออกนะครับเนี่ย นี่นะครับ ถ้าเราตัดห่างปมมันจะไม่หลุด นี่นะครับ เราจะต้องเอาปมมันออกด้วย ดูอีกอันนึงครับ เชือกมันเหนียวมันเป็นเชือกไนล่อน มีดตัดเล็บก็ไม่คมด้วยเลย นี่ครับ ผมก็จะหลุดออกมานะครับ เนี่ย มันก็จะไม่มีปมนะครับนี่ ถ้าเราจะตัดสองอันมันก็ตัดไม่ขาดนะครับเชือกเส้นพวกนี้มันเหนียวโคตรเหนียวเลย มันไม่ขาด เราจะไปตัดโดนเส้นบนนะครับ นี่ครับ เนี่ยถ้ามันอยู่ปมแบบนี้นะครับนี่ เราก็ดึงอย่างนี้ครับ ถ้ามันเรากลัวมันขาดเส้นบนด้วยแล้วก็เอาหาอะไรมาบีบมันหน่อยนะครับนี่ ขีมาบีบตรงหน้าเรียบนะครับนี่ บีบมันนิดนึงนะครับบีบให้มันคลายออก แล้วก็ คลี่อย่างนี้นะครับนี่ คลี่เพื่อให้มันหลุดออก คลี่แบบนี้ นี่ครับ แล้วก็ดึงครับ เนี่ย มันก็จะหลุดออกมาครับเนี่ย เห็นไหมครับ วิธีเอาปมออกนะครับ ก็คงเข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมตัดเสร็จแล้วนะครับ ครับผมตัดจนเสร็จแล้วนะครับเหลืออยู่แค่นี้ครับ นี่ก็มาดูวิธีการต่อเชือกนะครับ ที่เราจะต่อเชือกเราจะต่อตรงนี้นะ แล้วก็สอดเข้ามา จับไว้ครับ สอดเข้าไปอย่างนี้นะ นี่ฮะ แล้วก็วาดคนหอยอีกนะครับ นี่นะ อ้อมสองรอบแล้วก็ ใส่ตรงกลางรอบหนึ่ง นี่นะ แล้วเราก็ดึงรูดเข้ามา นี่ครับ ค้างไว้แล้วก็ตัดออก ตัดออกแล้วก็เอาธูปจี้นะครับไฟจี้ไว้ เผื่อมันจะรูดนะครับ แล้วก็สานต่อเลยนะครับ ใส่อย่างนี้นะตะเกียวก้อยต้องใส่แบบนี้นะครับนี่อันแรกขั้นแรกเลยนะ เดี๋ยวก้อยเกี่ยวไว้นะครับ ม้วนเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็มาเกี่ยวเอานี่ ปึ๊บ แล้วก็เอาออกปึ๊บ แล้วก็สอดกลับมาคืน นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้นะครับนี่ แล้วก็ดึงให้มันรูดเข้ามา แล้วก็เอาให้มันตึงนะครับนี่นิ้วก้อยดึงให้มันตึงนั่นนี่ ดึงให้มันติดตัวเนี้ย ดึงตัวนี้ไว้นิ้วก้อย แล้วกด นิ้วนี้กดไว้ กดไว้แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยนะครับแล้วก็ดึง ชุนนะครับปึ๊บ มันจะวิ่งเข้าวุบเลยนะครับเนี่ยครับได้แล้วครับเนี่ย เราก็มาดูอีกนะครับ ดับแรกนะครับ จับมาอย่างนี้นะครับ จับนิ้วก้อยไว้นะครับเนี่ยมันก็ พันหัวมัน แล้วก็ไปเกี่ยวเอา ตัวบน เอาให้หลุดออกนะครับเนี่ย แล้วก็สอดเข้ามา แล้วก็ดึงมาก็ให้มันตึงนะครับ ให้มันแนบกับดามของเราเนี่ย แล้วก็เอานิ้วกลางกดไว้ แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยครับเนี่ย นิ้วก้อยอยู่ข้างล่างปล่อย แล้วก็ดึงปุ๊บ เนี่ยครับ โอ้ยลืมแขนแล้วมั้งพี่น้อง <laughs> ลืมอีกแล้ว โอ้ยเนาะ เนี่ยผมสานเร็วเกินไปไงเลย ลืมอีกแล้วเนี่ย ลืมมาจากข้างบนพี่น้อง เดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ลืม เพราะว่าระยะที่เราจะใส่แขนมันแค่3ตาพี่น้องมัน ลืมไปเลยไป2ตาแล้วพี่น้อง มาดูที่เราถ้าเราลืมอย่างนี้นะครับ เราลืมมากี่ตาเราเลยมา เดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะ3ตานะครับ เนี่ยที่เราใส่ดูตรงนี้1 2 3เราจะต้องใส่แค่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราลืมแค่นี้นะครับ เราก็ปลดออกเลยเราไม่ต้องตัดนะครับ วิธีปลดนะครับเราก็ทำแบบนี้ครับนี่ ทำให้มันรูดออกนะครับ เชือกไนลอนมันจะลื่นมันออกง่ายแต่เชือกนี้มัน เชือก PE มันรุ่มเป็นยังไงไม่รู้มันหนืดๆพี่น้อง ครีมหนีบๆมันหน่อย เพื่อให้ปมมันคลายนะครับ บางคนเขาก็ตัดเลยนะครับเพราะว่าเขาขี้เกียจนั่น แต่ผมว่าตัดมันนั่น มันเสียเชือกเชือกมันแพงด้วยพี่น้อง <laughs> ผมซื้อเชือกมาแพง ต้องรูดออกนะครับ เชือกไนลอนนะครับเราทำแบบนี้แป๊บเดียวก็ออก แต่นี่มันเป็นเชือก นั่นมันเหนียวหนืดๆ เราแกะออกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมแกะออกแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็ปลดออกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับแขเราจะต้องใส่นะครับเนี่ย มาทางนี้ลงมานี่ เนี่ยครับเราต้องใส่แขตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยมาดูเลยนะครับ มืดๆหน่อยนะครับพี่น้อง ใส่แขแล้วก็ สอดเข้าไปเลยนะครับใส่แขสอดอันเก่านะครับนี่ สอดไปตรงอันเก่านี่แหละ นี่ครับ เราก็จับไว้ครับ แล้วก็อ้อม นะครับเนี่ย กล้องทำไมถึงมัวมัว กล้องมันมัวครับ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่มันมัวมัว นะครับ แล้วก็อ้อมอีกครับ อ้อมสองรอบครับแล้วก็สอดตรงกลางครับเนี่ย ถ้าไม่แน่ใจก็ดึงนี้ไว้ก่อน แล้วดึงรูดออกมานะครับ แล้วก็ปล่อยตรงนิ้วโป้งนะครับ ไปแล้วก็กระตุกปุ๊บ นี่นะครับ แล้วก็มาเกี่ยวก้อยกันใหม่ครับ นี่ครับเกี่ยวก้อยวางอย่างนี้ครับ พันเข้าไปครับ ครับ1 2 3นะครับเดี๋ยวเลยอีก <laughs> เลย พันปุ๊บประกอบตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ ปิ้นมันออกไปข้างในครับ แล้วก็สอดกลับเข้ามาคืน อย่างนี้นะฮะ แล้วก็นิ้วนี้ก็กดไว้นิ้วก้อยก็อย่าเพิ่งปล่อยกดไปปุ๊บ แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยครับแล้วก็กระตุกปึ๊ก อันนี้เราก็มาดูไม้แขเรานะครับเดี๋ยวเลยอีก นี่นะครับ โอ้ยไม่ใช่มันเลยไปอีกแล้วบนนี้ โอ้ยเป็นจังสันพี่น้อง ดูก่อน มันเลยมาตั้งแต่แรกแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับมาดู อันนี้มันจะถึงหมายแขของเราแล้วครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเลยเข้าไปอีก เลยไปสองรอบแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วก็สอดตรงกลางนะครับเนี่ย ที่ใส่แขนะครับ โอ้ยไปติดตัวนั้นมาอีก โอ้ นอ สอดตรงกลางมาแล้วก็ดึงไว้นะครับ แล้วก็สอด อ้อมไปสองรอบนะครับ อ้อมสองรอบเสร็จแล้วก็ สอดตรงกลาง นี่ฮะ เราก็นับไป1 2 3เราก็ต้องใส่เคอีก แล้วก็ เกี่ยวก้อยนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ออกไหม นิ้วกลางกดไว้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้นะครับนิ้วกลางนิ้วก้อยก็เกี่ยว พอนิ้วกลางกดปุ๊บแล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยแล้วก็ดึงปุ๊บ เราจะมาดูกันนะครับ ว่าแขเป็นยังไง ที่เราใส่ไปแล้ว นี่นะครับแขที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้ นี่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น วิธีแก้ที่เราลืมนะครับตัดออกแล้วก็ นั่นใหม่ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอลำลากันเพียงเท่านี้นะครับ งั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ชม นั่นก็ย้อนไปดูได้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ สวัสดีครับ